รู้สึกดีใจมากฮะไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เรามาเฮียอาจจะเยอะมากที่สุดครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ทางแพรวแล้วก็เอมบ s ซีได้จัดงานนะครับผมที่จัดงานดีๆเป็นมูลนิธินะครับครั้งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการบริจาคอาหารกับมูลนิธิ for เด็กนะครับผมให้เด็กแบบยากไร้เรื่องอาหารนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาจัดประมูลอีกครั้ง แล้วก็มีแฟนคลับแบบ ประมูลแบบแซนด์วิชหนักมากตอนแรกแซนด์วิชประมาณ1ขีดหลังๆแบบ10 โลเงี้ย
เริ่มแบบว่าโอ้ถือไม่ไหวแล้ว <laughs> กลัวตกมาก
<laughs> แต่ ใช่แต่รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคน support แล้วก็ให้กำลังใจในวันนี้ครับ
แซนด์วิชใจบิ๊กเบิ้มเรายังไงก็ประมูลไปด้วย 52,000 บาทเลยทีเดียว
ครับ
เรารู้สึกไงบ้างแฟนคลับแบบร่วมทำบุญกับเรา
อืม ก็อันนี้รู้สึกว่ารู้สึกแบบปริ่มใจมากๆเลยครับที่เหมือนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการบริจาคให้มูลนิธิ For เด็กครับก็ดีใจมากๆที่มีคนที่แบบ สนับสนุนพวกเราแล้วก็ support น้องๆด้วยครับก็อยากให้ทุกคน
ใช่
มาช่วยกันทำบุญให้น้องๆนะครับแบบว่า
ใช่เพราะว่า
เพราะว่ามูลนิธิเขาหาเงินเป็นรายวันเลยครับหาเงินค่าอาหารให้น้องๆเป็นรายวันเลย
เขา ใช่ ทราบเรื่องมาว่าเห็นว่าประมาณอีก2 ปีถ้าแบบว่ายังไม่ได้กำไรจากส่วนนี้ก็อาจจะปิดตัวลงครับผมแล้วก็เลยเปิดโครงการนี้ขึ้นมาครับผมก็ร่วมบริจาคกันได้เรื่อยๆเลยนะครับผมใช่เพราะว่ารายได้ทุกอย่างในการบริจาคเนี่ยจะให้ทางมูลนิธิ
อืม
for เด็ก 100%เลยครับ
อืม
ปกติทำเอาอาหารกันบ่อยไหมคู่ของเราทำเก่งไหมครับ
หนูทำของหวานเฮียทำของคาว
ก็เก่งไหมก็ เก่งไหมก็ไม่รู้ว่าเก่งไหมครับแต่ว่าก็ทานได้แหละครับ
แต่เออ ครับแต่เฮีย
เออ
แต่หน้าตาอาจจะแปลกๆหน่อย
ไม่เก่งแล้วกันครับ
เมนูเป็นอะไรที่เป็น signature เลยที่เราจะทำ
อืม ถ้าเป็นขนมผมเคยทำคุกกี้นูเทลล่าครับแล้วผมแบบชอบใส่ไส้เยอะๆแล้วมันก็จะแบบเยิ้มๆอร่อย
คำใหญ่ๆไหมคำใหญ่ๆไหม
ชิ้นใหญ่ด้วยชิ้นแบบเท่านี้
ชิ้นแบบก็ว่าทำไมเป็นใจบิ๊กเบิ้ม อันนั้นน่าจะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตบิ๊กเบิ้ม
<laughs> ชอบทำชิ้นใหญ่ อันนี้แซนด์วิชบิ๊กเบิ้ม
พี่ซีอะครับของพี่ซีดีไหม
ทำของคาวครับชอบทำพวกผัดผักไข่เจียวอะไรเงี้ยครับผมทำที่บ้านก็รสชาติจะแบบรสชาติจัดหน่อยเป็นคนชอบกินรสชาติจัดแต่ก็ไม่เผ็ดมากครับแต่รับรองว่าอร่อย
อ่ะให้ฝากหน่อยกิจกรรมดีๆแบบนี้มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะครับ
อืม
ใช่ครับผม
ใช่ครับก็กิจกรรมนี้นะครับจะมีแค่ถึงพรุ่งนี้นะครับเหลือแค่2วันสุดท้ายแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันช่วยบริจาคให้มูลนิธิ For Deck นะครับเพราะว่าน้องๆ ต้องการอาหารจริงๆครับแล้วก็ ผมก็ไม่อยากให้มูลนิธินี้ปิดตัวลงด้วยครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับทุกคนอาจจะมาซื้ออาหารหรือว่าซื้อของภายในงานก็ได้นะครับก็อยากเชิญชวนทุกคนมากๆเลยครับ
ใช่ครับผมก็นอกจากนี้ยังมีศิลปินมีกิจกรรมอะไรมากมายในกิจกรรมเลยนะครับผมในอีเวนต์เลยนะครับผมก็สามารถมาร่วมกันได้ครับผม
อืม
ทำบุญไปด้วยกันครับ
ครับ
ตอนเนาะเพิ่งกลับมาจากเกาหลีเพื่อนๆเลยเป็นไงบ้างคะ สองรอบโซเอาแล้วก็สุด
อืม
เออมาก
แฟนมีตที่เกาหลีใช่ไหมครับ
แฟนมีตที่เกาหลีอ่ะ
ใช่
อ๋อ
นิว
ดีใจมากๆครับที่บัตรขายหมดด้วยครับแล้วก็เหมือนเราได้ไปประเทศเกาหลีไปจัด fan meeting ที่ต่างประเทศครั้งแรกเลยครับแบบพวกเรา6คนแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนเราได้ไปเที่ยวในตัวด้วยครับได้ไปเสพบรรยากาศที่นู่นได้ไปเจอแฟนคลับอินเตอร์เยอะแยะเลยทุกคนก็น่ารักมากๆให้การต้อนรับที่อบอุ่นมากๆเลย
เป็นการเจอแฟนอินเตอร์ครั้งแรกของพวกเราด้วย
ครั้งแรกเลย
ใช่ครั้งแรก
เนาะ
ใช่
ในชีวิตของทุกคนเลยครับผมเพราะว่าไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะมีงานแฟนมีตใช่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีใจมากนะเราเป็นคนไทยแล้วก็ทำผลงานไทยออกมาแล้วมีคนต่างชาติแบบติดตามหลายประเทศอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ ดีมากๆแล้วก็ได้พบปะแฟนมีตเป็นอะไรที่แบบสุด รู้สึกว่าเจ๋งเหมือนกัน
อืม
<laughs> รู้สึกดีใจมากครับ
เรียกว่าแฟนคลับแห่ต้อนรับสนามบินแตกเลยเนาะเราซี-นุนิวของพี่เฮีย
แปลกไหม
อืมแตกไหมก็
อืมพอก็มีบ้างครับผมมีบ้าง
อืม แต่ก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นครับที่ทุกคนมาต้อนรับ
ใช่
เออ
นอกจากเกาหลีแล้วเวียดนามก็เพิ่งจะโซเอาไปด้วยเนาะ
เวียดนาม
ใช่ครับ
อ๋อใช่ครับ
เตรียมความพิเศษยังไงให้กับแฟนๆเวียดนามบ้างคะ
ปลายเดือนนี้ครับเราก็จะไปเวียดนามกันแล้วอันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆอีกเหมือนกันครับเพราะว่าได้ไปต่างประเทศอีกแล้วไปเจอแฟนคลับเวียดนามด้วยก็เราก็จะเตรียมโชว์สุดพิเศษไว้ให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนครับ
ใช่ อย่างเดิมครับเราก็จะฝึกภาษาเวียดนามไปเหมือนกันครับผมใช่แต่มีเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากอ่ะที่ดังใน
ใช่
คือตื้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 ออะไรเพลงนั้นน่ะ
เร็ว
อ๋ออ๋ออ๋อนึกได้แล้ว
ที่ไทยสามารถเอามาแปลไทยด้วยเพราะมากใช่
อืมอืมอืม
ไม่รู้ว่าร้องเพลงอะไร
ตอนนี้ซ้อมเสริมอะไรไปถึงขั้นไหนแล้วครับที่เวียดนาม
ซ้อมซ้อมบ้างแล้วครับผมก็มีโชว์เพลงแล้วก็
อืม
Cutie Pie ครับผม
อืม
แล้วมีก็มีนอกจากเวียดนามแล้วก็มีญี่ปุ่นด้วยเนาะ
ญี่ปุ่นด้วย
ใช่แล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวตอนประมาณเดือนตุลาคมครับแล้วก็จะไปญี่ปุ่นครับ
ใช่ก็ทางญี่ปุ่นก็ติดต่อมาสองเมืองครับผม ใช่แล้วก็มีอีกหลายประเทศเลยครับที่ติดต่อมาเหมือนกันที่มี
มีอัปเดตประเทศเพิ่มเติมไหม
ที่
เออมีเพิ่ม
คะตอนนี้
มี
จริงๆแต่มีไปเกาหลีอีกรอบหนึ่งด้วยครับ
มีเกาหลีอีกรอบหนึ่ง ZeeNuNew ใช่ไหมฮะแล้วก็มีสิงคโปร์ด้วย
ใช่ อืม
ใช่ครับผม
แล้วก็ประเทศอื่นก็มีติดต่อมาเหมือนกันครับทุกคนก็ต้องรอติดตามดู
ใช่รอดูครับผมเพราะว่าถ้าไม่ติดสถานการณ์หรือว่าติดปัญหาอะไรก็อยากไปทุกประเทศเลยประเทศจีนก็อยากไป
อืม อืม
แต่นอกจากนี้พรุ่งนี้เลยแฟนมิตเดี่ยวของน้องนุนิว
กดบัตร
เออ
อุ้ยใช่ครับพรุ่งนี้วันที่10แล้วตื่นเต้นมากอีกแค่ไม่กี่วันเอง
ใกล้แล้ว
แบบอีกแค่ไม่กี่วันก็จะถึงวันแฟนมีตแล้วครับ
เออ
เรียกได้ว่าพรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนที่อยากกดบัตรนะครับกดบัตรได้ทุกใบที่ทุกคนอยากได้เลยแล้วก็
อืม
พรุ่งนี้นะครับก็กดบัตรได้เลยเวลาเที่ยงตรงนะครับทาง Thai Ticket Major นะครับก็อยากให้ทุกคนมานะครับวันที่24นี้ก็บอกเลยว่าเตรียมโชว์ไว้เยอะมากๆเลยทุกคนจะต้องชอบแน่ๆครับ
เกสนี่คงไม่ต้องถามใช่ไหมคะ
เกสไม่ต้องถามเนาะพี่ซีไปแน่นอน
ไปแน่นอนครับจะกดบัตรด้วยครับ
ครับ อ๋
<laughs> กำลัง
อ
จะแอบเนียนบอกหรือว่าไม่บอก <laughs> บอกแล้ว
<laughs> ไม่บอก
<laughs> กำลังจะบอกว่าไม่บอกเลย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วแต่เฮียไปแน่นอนอยู่แล้วครับ
ไปอยู่แล้วครับผมใช่แต่พรุ่งนี้ถ้ามีวันที่10มีเวลากดบัตรก็อยากกดบัตรมา ใช่กดบัตรมาแล้วก็มอบให้แฟนๆที่ไม่ได้มาอยากลองกดบัตรดูตื่นเต้นดีฮะ
อ่า
มีคาถากดบัตรไหมคะมีวิธีกดบัตรยังไงให้แบบ
ไม่ได้
ให้ได้ไหม
อ่า
โอเคเสกคาถาเร็ว
เสกเสกยังไงอะ
เสกเหมือนที่เคยเสกไง
ไม่ได้เตรียมการเลยแต่ยังไม่ได้
โอมขอให้กดบัตรได้เที่ยง
อ๋อ เดี๋ยวไปกดกัน
เที่ยงเฮียด้วย
เรื่อง
ไอเฮียด้วย
อ่ะพี่ซี-นุนิวขออนุญาตถามเรื่องที่แบบว่าพี่ต่อไม่บูเนาะเขาก็ออกมาแบบว่าขอโทษแล้วในเรื่องที่แบบเกิดเอฟเฟกต์เกิดขึ้นเรารู้สึกไงบ้างครับสบายใจขึ้นไหมว่าแบบเรื่องราวมันจบไปได้ด้วยดีสำหรับดราม่าที่เกิดขึ้นก่อนหน้าอะไรเงี้ย
อืม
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 ก็รู้สึกสบายใจขึ้นครับเพราะว่าเราก็จริงๆเราก็ไม่ได้อยากทะเลาะกับใครอยู่แล้วครับก็รู้สึกสบายใจขึ้นที่เรื่องจบลงได้ด้วยดีครับ
ครับ อืม พี่ซีอะครับเรายังไงบ้างเอ่ย
ครับผม สบายใจขึ้นอยู่แล้วครับผมเพราะว่า ส่วนตัวเราสองคนไม่ได้อยากมีเราไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วเราไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนอยู่แล้วครับผมก็รู้สึกสบายใจมากๆก็อยากให้ทุกคนแบบ
อืม
happy ทั้งแฟนคลับต่อบูด้วยครับผมก็อยาก happy ไปด้วยกันครับ
ใช่
จากนี้มันจะเกรงเกรงขึ้นไหมครับเวลาเราไปออกงานกับศิลปินท่านอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเกรงใจเล่นกันได้หมดเลย
เกรงขึ้นไหม
ครับ
ก็ไม่
จริงๆก็
ได้เรียกว่าเกรงหรอกครับ
ไม่ได้เรียกว่าเก่งฮะแต่ก็ระวังมากขึ้นในส่วนที่ต้องระวังครับผมซึ่งเราเองก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็อยากเป็นในสิ่งที่เราเป็นอ่ะเราก็อยากเป็นตัวเองหนูก็อยากเป็นหนูเฮียก็อยากเป็นเฮียมีอะไรก็ช่วยเหลือกันครับผมแต่ก็ต้องระวัง
อืม ใช่
ในบริบทในสถานการณ์มากขึ้นครับผมก็ต้องปรับตัวมาก
โอเคขอบคุณซี-นุนิวครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
ครั
บั
บ
เอายังเสิร์ฟถ่ายรูปนะ